ทุกคนครับวันนี้ผมจะมารีวิวห้องสมุดที่นี่ครับ Georgia Tech เมกาอ๋อไม่มาอวดห้องสมุดเสียงจะประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่าแอบตัดในห้องสมุดโวยวายไม่ได้ เรื่องที่จะมาอวดไม่ได้เกี่ยวข้องกับความใหญ่โตโอฬารหรือว่าจำนวนมหาศาลของที่นั่งในที่ที่นี้นะครับหรือว่าไม่ได้มาอวดเรื่องของมีหนังสือการ์ตูนในห้องสมุดอันนี้ไม่ได้อวดจริงๆนะแต่ผมจะมาอวดนี่ครับมุมวัยรุ่นสร้างตัวทุกคนคือมันเป็นมุมที่มีจอคอมให้เราต่อจากโน้ตบุ๊กของเราอะแน่นอนผมก็ต้องลองครับเสียบปุ๊บฮะจอไม่ขึ้นเกิดอะไรขึ้นวะไฟก็เข้านะ แต่จอไม่ขึ้น ชิบหายแล้วโน้ตบุ๊กเราพังปะคือแม่สาวโต๊ะตรงนั้นเน่ะทุกคนเขาก็ใช้ Mac แล้วทำไมมันยัง work วะทำไมของผมแม่งไม่ work เชื่อป่ะผมลองเปลี่ยนไปใช้เครื่องอื่นดูก็ยังไม่ work นี่ไง ติดนิสัยอ่านหนังสือไม่ครบแปดบรรทัด คือเขาบอกว่าถ้าจะใช้ไปโหลดซอฟต์แวร์มาก่อนโว้ยและแน่นอนนะครับว่าตามสไตล์คนเกลียดอ่านหนังสือก็คือกด next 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 ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วทุกคนดูนี่ มันคือ สาม จอที่แยกกันแบบแยกกันไม่เกี่ยวข้องกันเลยทุกคน เฮ้ย นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการมานาน คือผมมาลอง set up สิ่งนี้ที่บ้านที่ห้องที่ไทยที่ทุกที่แล้ว มันไม่เคยได้ แต่ที่นี่มันได้ทำไงอะคือมันทำให้เราทำงานสนุกขึ้นแบบ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน เปล่า มันไม่ใช่ความงานสนุกขึ้น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือ act ได้เท่ขึ้นแบบ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไงล่ะทำงานทำทำงานจริง ๆ นะ งานคือกดตั๋วเครื่องบินนะเออเอออ๋อมุมที่ไม่ได้ต่อจอเขาก็มีนะครับทุกคนมีคอมให้ใช้ทั้ง Windows ทั้ง Mac เลือกเอาเลย แล้วแต่ใจชอบ ก็เอาเป็นว่าวันหลังเดี๋ยวหาเรื่องมาอวดอีกนะฮะ วันนี้มาเร็วไปเร็ว บาย